วันนี้จะมาคุยกันเกี่ยวกับอัปเดต patch ใหม่ในเนื้อเรื่องบทที่ ห้า ที่มาพร้อมกับน้องสกายล่า ดี พี เอส ไฟฟ้าที่ combo บวกจัดทีมได้แบบเยอะโคตรโคตรถึงแม้ว่าลุงจะไม่ได้เล่นใน stream ให้เห็นไม่ได้ไลฟ์แต่ก็ยังมีเล่นอยู่นิดๆหน่อยๆครับ เพราะว่า patch มันน่าสนุกดี ส่วนในคลิปนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นคลิปที่อัดมาจาก เค โอ แอล Server คือลุงได้รับเชิญให้มา test ตัวละครก่อน แต่ต้องบอกก่อนนะครับอาจจะมีภาษาผิดนิดๆหน่อยๆในตอนที่เซิร์ฟเปิดจริงอันนี้ไม่ต้องกังวลไม่มีปัญหานะครับและเกมนี้มันใช้เวลาในการ test นานมากครับกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ล่อกันไปไม่ต่ำกว่า หกสิบ ชั่วโมง ฉะนั้นข้อมูลเนี่ยมันน่าจะละเอียดได้มากกว่านี้เยอะเมื่อตัวละครเข้าจริงแล้ว ฉะนั้นดูแล้วก็รอดูตอนเซิร์ฟเปิดจริงแล้วก็ศึกษา mechanic กันเพิ่มด้วยนะ อันนี้เป็นเหมือนเบื้องต้นถึงขั้นกลางให้ก็แล้วกันแต่ไม่ใช่ final แน่ๆ มาคุยเรื่องเนื้อเรื่องบทที่ ห้า กับ mechanic ใหม่ๆกันก่อนที่คุณจะได้เจอครับ มันจะเป็นเนื้อเรื่องของสองพี่น้องสกายล่ากับบอเรียสซึ่งตัวละครน่าจะเข้ามาตามๆกันแต่แยกตู้แหละครับณตอนนี้มาแค่น้องสกายล่าแล้วก็จะมี mechanic ใหม่ๆเฉพาะของเนื้อเรื่องบทนี้แล้วก็มีวงกตของบทนี้ด้วยนะ เอา mechanic แรกก่อน เวลามอนตายเนี่ยจะมีบอลติดเชื้อสีแดงๆลอยมาชนและระเบิด terminal ใส่เรา คือมันชนแต่ terminal ไงคือมันทะลุตัวละครเอาตัวมาแทงไม่ได้นะ แรงนะครับถ้าโดนเยอะๆเนี่ยถึงเราไม่ตาย terminal ก็ระเบิดก็แพ้อยู่ดีนะ วิธีการก็จะมีเช่น การใช้พวกกางโล่ barrier ต่างๆ ทั้งจาก skill ตัวละครกับ skill ของ terminal เองจากการเรื่อง defensive กันด้วย หรือใช้พวก skill จำพวกธาตุลมแล้วก็ปัดแม่มออกไปเลยครับ หรือ skill น้องสกายล่าแม่ตู้มันมาพอดี ดูดมันไว้กับที่ได้หมดเลย ส่วน mechanic ที่สองนะครับที่พื้นมันจะมีติดเชื้ออยู่ เวลามอนเดินผ่านมอนมันจะติดเชื้อ ถ้ามันติดเชื้อเท่ากับว่ามันเก่งขึ้น และถ้ามันติดเชื้อสมบูรณ์เท่ากับว่าแม่งกันซีซีฉะนั้นรีบฆ่ามันให้ไวครับ หรือไม่ก็ใช้ตัวช่วยของด่านที่มันยิงยิงแล้วก็ล้างสถานะเชื้อเอาลองเล่นดูเดี๋ยวจะเข้าใจเอง ส่วน mechanic ที่ สาม จะเป็นรูปแบบพื้นที่ต่อสู้บวกสภาพอากาศตอนต่อสู้ จะเป็นการต่อสู้ใต้ทะเลครับ อันนี้บอกเลยว่าโคตรว้าวเมื่อทำให้เสมือนกับว่าเราอยู่ในพื้นที่ธาตุน้ำตลอดเวลา ซึ่งมันดีมากๆทำให้เราสามารถ combo ธาตุได้เลยนะ ถ้าใช้พวกตัวไฟใช้ skill ก็จะระเหยทันที เกิดหมอกลด damage อีก ตัวไฟฟ้าใช้ skill ก็จะเกิดเหนี่ยวนำทันที ก็ไฟช็อต stun ทำ damage ส่วนน้ำแข็งเนี่ยถ้าใช้ skill ก็ติดแช่แข็งทันทีครับ น้ำมันเป็น base ที่ดีพูดง่ายๆแต่ไม่ใช่ข้อดีอย่างเดียวนะ มันมีข้อเสียครับ เช่น คุณใช้พื้นไฟไม่ได้ คุณใช้พื้นน้ำแข็งไม่ได้ เพราะเราใช้ให้พื้นติดธาตุอื่นไม่ได้ไงทำให้เรา combo ไฟบวกไฟฟ้าหรือน้ำแข็งบวกไฟฟ้าไม่ได้นะ โอเคมาคุยเรื่องตัวละครกันบ้างครับ น้องน่ารักคนนี้ชื่อสกายล่า เป็นตัวใหม่ที่เข้ามานะครับ แล้วก็ใช้กับเนื้อเรื่องบทที่ ห้า กับเขาวงกตดีมากๆ เพราะว่ามาพร้อมกันต้องขายหน่อยเกมบอก เป็น tactician ธาตุไฟฟ้าครับ role จะเป็น ดี พี เอส บวก control คือทำ damage ได้แล้วก็ควบคุมพื้นที่กับ monster ได้ดี ส่วน stat เนี่ยจะเด่นที่ค่าโจมตีกับค่าความชำนาญนะ พูดง่ายๆคือ ดี พี เอส สุดๆ skill โจมตีจะตีหมู่รอบๆเป้าหมายที่เลือกเป็น damage ไฟฟ้า แล้วก็ตีมาบนอากาศได้ ส่วน skill กดใช้เนี่ยจะเป็นการสร้างพายุตรงจุดที่เราเลือกขึ้นมา แปด วินาทีทำ damage และดูดทุกอย่างเข้าสู่จุดศูนย์กลาง แล้วก็สกัด missile ได้ แล้วก็ดูดติดเชื้อได้ ใช่แล้วมันคือ mechanic ของบทที่ ห้า เมื่อกี้นี้ยังไงล่ะ ส่วน skill auto นะครับทุกๆ สิบห้า วินาทีจะมีการขว้างกระสุนไฟฟ้า สี่ ลูกใส่เป้าหมายทำ damage เป็น เอ โอ อี แล้วก็สร้างดาวจรัสแสงแปะไว้ที่พื้น ไอตัวดาวจรัสแสงเนี่ยมันจะทำการโจมตีใส่มอนทุกๆ ห้า วินาทีเป็น damage ไฟฟ้า และก็มีได้มากที่สุดคือ สาม ดาวในสนามหมายถึงดาว สาม ดวงอะนะข้อดีคือเวลา ที่เราเริ่มต่อสู้มาเนี่ย skill เนี้ยมันจะชาร์จ cooldown มาให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ สาม วิมาปุ๊บใช้ปั๊บเลยทันที ส่วน passive เวลาต่อสู้นะครับเวลาที่น้องสกายล่าใช้ skill เนี่ยจะเข้าโหมดนิทานก่อนนอน สิบ วิทำให้การโจมตีปกติกว้างขึ้นแล้วก็แรงขึ้นไล่ดาวจรัสแสงที่คุยกันเมื่อกี้เนี่ยก็จะสามารถแปะ debuff ใส่มอนได้ทำให้ต้านทานไฟฟ้าลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้านทานน้ำลดลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยหมายความว่าทำ damage ได้ debuff ได้คุมพื้นที่ได้ oh my god ส่วนถ้าไม่ตายก็จะเป็นการรวบรวมอัศวินท้องนภามาทำการสกัดกั้น missile ทั้งหมดแล้วก็ทำลาย barrier ศัตรูในรัศมี ห้าร้อย แล้วก็ stun เออแต่บอกก่อน stun บอสไม่ได้นะเช็คมาแล้วแล้วก็ทำ damage ไฟฟ้าอีกโคตรแรง สองพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และพอถ้าไม่ตายเสร็จปุ๊บจะทำให้ดาวจรัสแสงทุกอันที่เรามีในสนามเนี่ยใช้งานเอฟเฟกต์ต่อเนื่องอีก ยี่สิบ วิคือผมบอกเลยว่าบ้าคลั่งมากแถมช่วงเวลาทำ damage ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่ได้หมายความว่ามันทำ damage ได้ช้าลงนะเปล่าความถี่ในการตีมันเร็วขึ้นอีกเท่าตัวหนึ่งพูดง่ายๆครบเครื่องกดท่าไม้ตายปุ๊บคือโหดแท้ส่วนคุณสมบัติของ Tactician นะครับก็จะทำให้ skill ท่าไม้ตายเข้ามาแล้วก็ชาร์จไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าไอ้ cooldown ที่เขียนไว้ สี่สิบห้า วินาทีเนี่ยการใช้ครั้งแรกจะรอแค่ ยี่สิบสองจุดห้า วินาทีนะส่วนการ์ดความทรงจำแฟนตาซีออเทอร์แลนด์เป็นการ์ดสายวิทย์พลังชีพเลือดนั่นเองเหมาะกับคนที่ชอบเล่น combo ธาตุมากๆนะครับคือตัว skill หลักของการ์ดเนี่ยมีผลเฉพาะ Tactician แล้วก็ support นะแต่ว่าสกายล่าได้เต็มๆพอเวลาที่ค่าพลังชีพของเรามากกว่า หนึ่งพัน ก็คือค่าที่เวลาเราจบเขาวงกตนะเมื่อ skill ของเราทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุมันนับหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเหนี่ยวนำแช่แข็งละเหยปะทุ Electrolysis ละลายจะเพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Critical Damage ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสอง วิแต่ว่ามันจะติดได้ทุกๆ สอง วินาทีนะและมันสามารถซ้อนได้ที่ สอง สี่ หรือ หก ขั้นอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราปลดในเขาวงกตไปเท่าไหร่แล้วและที่สำคัญคือถ้าเกิดเอฟเฟกต์ซ้ำรีระยะเวลาให้คุณด้วยพูดง่ายๆถ้าคุณเล่นเก่งเนี่ยคุณสามารถได้ Attack หกสิบเปอร์เซ็นต์และ Critical Damage สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยแล้วก็แทบไปตลอดเวลาเลยนะถ้าคุณไม่พลาดส่วน skill วงกตอื่นๆของการนะครับที่ไม่ใช่ skill หลักก็จะมีเล็งธาตุทำ damage เพิ่มขึ้นตามระยะห่างของเรากับศัตรูยิ่งไกลยิ่งแรง ยี่สิบ สามสิบห้า แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตามลำดับ class Link Diamond ที่เวลาตัวละครคลาสต่างๆในสนามเพิ่ม damage เพิ่มขึ้น สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ตามลำดับพรของทารุณ Diamond Beta เพิ่ม damage สิบ สิบแปด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตามระดับและถ้าเกิดว่าอยู่ในพื้นที่ชื้นเพิ่มมาอีก สอง เท่าด้วยจริงๆมีอีกหลาย skill นะแต่ว่าเอามาแค่ที่มันเด่นๆแล้วก็เหมาะกับน้องสกายล่าแล้วกันพูดหมดนี่ผมบอกเลยคลิปประมาณ แปดชั่วโมงครึ่งคำถามแล้วเราจัดทีมยังไงล่ะบอกไว้ก่อนนะครับอันนี้แค่คร่าวๆตามที่พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยเนาะเป็น combo ที่ใช้ปัจจุบันเฉยๆนะอาจจะไม่ได้ดีที่สุดหรือเหมาะกับคนอื่นๆแล้วแต่สไตล์การเล่นก็ลองหมุนเวียนปรับเปลี่ยนดูนะครับอันนี้ไม่ใช่ Maximize Guide นะหลักๆก็จาก combo การ์ดมันแล้วแต่ตัวละครการ์ดตามไอดีของแต่ละคนล้วนๆเลยนะเกมนี้มันโคตรหลากหลายซึ่งมันสนุกตรงนี้แหละอันดับแรกเนี่ยเราจะจัดการ์ดหรือทีมดูจาก class combo ธาตุและก็ skill เช่นสกายล่าเป็น Tactician บวกไฟฟ้าและเป็น skill passive ที่มีลดต้านทานน้ำบวกไฟฟ้าเพราะงั้นเวลาเราจัดทีมก็เน้นไปที่ตัวที่สามารถทำพื้นน้ำได้เพราะเดี๋ยวสกายล่าก็จะแปะไฟฟ้าแล้วก็ติดเหนี่ยวนำไฟฟ้าที่สามารถ stun แล้วก็ทำ damage ได้เองส่วนตัวแท้งเนี่ยเราก็เลือกพวกธาตุไฟฟ้าที่มีตัวเดียวห้าดาวอย่างน้องคูคิหรือว่าธาตุน้ำสี่ดาวก็คือเทียนโร่ ตรงเนี้ยคือปัญหาครับคือมีแต่ตัวดาวน้อยครับตัวหกดาวมันยังไม่มี combo ดีๆให้ผมก็เลยแนะนำว่าให้ใช้คูคิมากกว่าเพราะว่าทำพื้นที่ไฟฟ้าได้ด้วยนะแต่จริงๆเราสามารถ combo ไฟบวกไฟฟ้าได้เหมือนกันก็ไปใช้แท้งหกดาวอย่างบาคุโคชุได้เลยที่น้องเชอปางเป็นคนคอสเพลย์ครับแหมตามรูปที่คุณเห็นเลยแต่อย่าลืมนะครับว่าเวลาคุณใช้ตัวไฟเนี่ยพื้นที่ธาตุน้ำมันจะหายไปนะระวังด้วยเกมนี้มีเรื่องระบบผสมธาตุอยู่แต่ถ้าเล่นในบทที่ห้าหรือเขาวงกตใหม่มันจะอยู่ใต้น้ำฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะไม่มีปัญหาเพราะมันเป็นน้ำตลอดเวลาส่วนตำแหน่ง heal หรือ support เนี่ยก็จะมีริวเซเฟรดาทั้งสองตัวเนี่ยเป็นธาตุน้ำที่สร้างพื้นที่น้ำไม่ได้แต่ว่าเป็นตัว heal บวก buff แล้วก็โล่ที่เก่งแล้วก็ใช้คำว่า meta เลยนะปัจจุบันและสามารถ combo การ์ดน้ำได้เดี๋ยวให้อธิบายให้ฟังทีหลังเดี๋ยวมันจะยาวยืดแค่นี้ก็น้ำลายฟูปากกันหมดแล้วคนอัดคลิปก็เช่นกันส่วนใครที่อยากได้ทั้ง heal แล้วก็พื้นน้ำเนี่ยก็จะมีฉางเหยานะแต่ว่าจะเป็นสี่ดาวเลือกได้เหมือนกันครับส่วนตำแหน่ง flex ตัวที่ช่วยสร้างพื้นที่น้ำหรือว่า ดี พี เอส รองเนี่ยก็จะมีน้องโมฟุเคียวไดน้องแฝดหกดาวเนาะเป็น ดี พี เอส รองที่สามารถสร้างพื้นที่ธาตุน้ำได้บ่อยแล้วก็กว้างแล้วก็ดีที่สุดแล้วหรือวาคาสะห้าดาวที่เป็นตัว flex เพราะว่ามี skill ลมเป่าแล้วก็ถ้าไม่ตายสร้างพื้นที่น้ำได้ฉางเหยาสี่ดาวที่เป็นตัว heal แล้วก็สร้างพื้นที่น้ำได้แบบเล็กๆจะมุจะมีต่อไปก็ตำแหน่ง ดี พี เอส ครับก็คือสกายล่าแบกตัวเดียวไปเลยหรือว่าคุณจะเอามาคู่กับฮาเซลที่เป็นปืนผีสุดหล่อเท่ก็ได้แล้วแต่ combo การ์ดครับส่วนห้าดาว ดี พี เอส ที่ใส่มาด้วยกันได้ก็จะมีลีเดียพลิสครับผมเรื่องการ์ดความทรงจำที่แนะนำของแต่ละสายครับอันเนี้ยผมจะพูดแค่ชื่อการ์ดกับเอฟเฟกต์คร่าวๆนะและจะไม่พูด skill วงกตรองเพราะว่าใบหนึ่งไม่มี เจ็ดถึงแปด skill ไม่งั้นยาวมากโอเคนะสายวิทย์พลังชีพบวกเลือดครับ เอส เอส อาร์ แนะนำเป็นใบหน้าตู้ก็คือ Fantasia The Other Land เอส อาร์ แนะนำใบที่ชื่อล็อกคะแนนครับส่วนสาย Defense ป้องกัน เอส เอส อาร์ Nightmare ใช้เวลา heal ในทีมที่เป็นริวเซ เอส เอส อาร์ Light Chaser ใช้ได้หลากหลายสุดแทงเป็นไข่ก็ได้ เอส เอส อาร์ ฟ้าดินกระจ่างใช้เวลาแทงในทีมเป็นคูคิบวกใช้คู่ ดี พี เอส Hard Sell เวลาตีบอส เอส อาร์ แนะนำใบที่ชื่อคำสั่งกักขังหรือว่าหวัดดีเพียงพรก็คือผสมทีมน้ำแข็งสาย เอ ที เค โจมตี เอส เอส อาร์ เพื่อนฝูงไม่มากใช้เวลาเล่น combo สายฟ้าสองตัวในสนามสกายล่าบวกคูคิหรือฮาเซล เอส เอส อาร์ บทเพลงอำลาสนธยาใช้เวลาเล่น combo ไฟฟ้าบวกไฟเวลาใช้แท้งเป็นบาคุโคชุ เอส อาร์ Codename ยาคุสะเหมือนอันบนเลยฮะใช้คู่กันกับบาคุโคชุที่สร้าง barrier ไฟส่วนสายชำนาญ เอส เอส อาร์ Silent แนะนำสุดเพราะว่าแจกฟรีหลังเล่นเนื้อเรื่องบทห้าจบเสมือนใช้ประจำตัวสกายล่าเลยก็ว่าได้ครับเน้นไปที่ทีมปฏิกิริยาเหนี่ยวนำบวกแช่แข็งนะ เอส เอส อาร์ ฟ้าคนละฟากต้องใช้ธาตุน้ำสองคนในทีมซึ่งแนะนำเรียวเซียบวกโมฟุอันนี้แฝดนะ เอส เอส อาร์ จุติในกองเพลิงถึงจะไม่ให้ผลสกายล่าโดยตรงแต่คนอื่นยังทำให้เกิดผลได้ เอส อาร์ พักผ่อนวันหยุดมันคือ Universal แล้วใบนี้ส่วนสาย Terminal เนี่ย เอส เอส อาร์ เก้าต่อไปผมใช้ใบนี้อยู่เพราะว่าเล่นกับริวเซกังโล เอส เอส อาร์ เงาอดีตใช้งานยากหน่อยนะเพราะเวลาลงเขาวงกตเนี่ยไม่ค่อยเอาค่า Terminal พันบวกแต่ถ้าติดผลคือ โหดแท้นะบอกเลย ส่วน เอส อาร์ สายฝนปริศนาคือคืนกระจ่างพอใช้ได้ ส่วน combo ผมใช้ เอส เอส อาร์ หมดเลยนะ ทีมผมจะเป็นน้ำบวกไฟฟ้าบวกไฟตามสถานการณ์ แท้งจะเป็นบาคุโคชุหรือคูคิ heal จะเป็นริวเซหรือเฟรดา ดี พี เอส จะเป็นสกายล่าบวกฮาเซลหรือโมฟุ flex จะเป็นวาคาสะส่วน combo การ์ดเวลาผมลงวงกตก็ตามภาพที่คุณเห็นเลยฮะ ก็จบครับคลิปนี้จริง ๆ เนื้อหาข้อมูลมันยาวกว่านี้อีกนะ เพราะว่า detail เกมมันลึกมากๆจริงๆก็ใครที่ชอบแนวลึกๆเนี่ยผมบอกกันนะเกมนี้ถือว่าตอบโจทย์ส่วนเรื่อง Guide ใครอยากได้อะไรก็ลองพิมพ์คอมเมนต์กันไว้แล้วกันครับถ้ามีเวลาจะแวะมาทำให้ อย่าลืมไปจูนด้วยนะครับเพราะแต่ละคนมีบิวมีของมีการ์ดไม่เหมือนกันนะ แนะนำให้ไปลองลงวงกตปั๊บเฉพาะ mechanic ก่อนจะได้เล่นง่ายขึ้นเนาะแล้วก็เอาระดับสูงๆหน่อยอย่างห้องสุดท้ายเนี่ยผมแนะนำ เอส สามสิบ บวกเลยนะสุดท้ายได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ